สวัสดีครับแฟนคลับ FC ทุกท่านครับผม เราเช้านี้เราถึงที่ ลพบุรีนะครับผม เราก็จะไปทานข้าว กันก่อนแล้วก็ จะพักยาวคืนนี้เล่นที่ ลพบุรีนะครับผม บรรยากาศ
นี่ไง ยังว่าเปิดเราก็รอแป๊บ ร้านนี้น่าจะใกล้สุดที่สุดแล้ว กล้วยไข่
ถึงสถานที่แล้วครับ กินข้าวเช้า ที่ลพบุรี
แม่ครัวยังไม่มาใช่ไหมคะ สั่งอาหารรอได้เลยไหม
บรรยากาศ แม่ครัวมากี่โมงครับ แม่ครัวมายัง ฮะ แม่ครัวมากี่โมง
แม่ครัวมาแล้วค่ะพี่
อ๋อสั่ง
เพิ่งเปิดครัว
โอเคไม่เป็นไร
ดูอาหารรอแล้วก็จดรายการไว้เลย
ส่วนการสั่งอาหารได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่บรรยากาศ บ้านกล้วย บ้านกล้วย สั่งอาหารจดอาหารที่นั่งตรงไหนที่นั่งนี่ ครับผมได้ครับ โอเค บรรยากาศ อ๋อแหมม นั่งแล้วสั่งอาหารก่อนได้เลยแม่ครัวมาแล้ว สั่งได้เลยครับ ไปเรื่อยๆครับร้านอาหาร มีเลี้ยงแพะด้วย ป้อนนมลูกงัว บรรยากาศ ร้านอาหาร ลพบุรี มีรถกอล์ฟด้วย
ไปห้องน้ำก่อน
นั่นน่ะเข้าไปเลย
ครับ เข้าห้องน้ำ
ใหญ่โตมโหฬารครับ ต้นไม้ค้ำยันเพราะว่าปลูกเขาซื้อมาปลูก ตอนโตแล้วค้ำยันไว้ แล้วรากมันจะเป็นราก ใหญ่จะเป็นรากแก้วมันจะไม่ รากจะไม่ไปไกลครับ ผมว่าต้นที่บ้านก็ต้นหลายปี บรรยากาศลงนะ แฟนคลับ FC โอเคนะครับ สวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีค่ะเพิ่งตื่นนะครับผม เจ้านายผมนอนยาวเลยครับ เสียงการะเวกอมตะนิรันดร์การไม่มีตกสุสายใย
มากินข้าวกันก่อนนอนนะคะ
ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เพราะเรื่องเสียงเขานี่ เลือดรสประเสริฐศรีจริงๆนะเสียงฟังอะไรก็ไม่เบื่อ โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ หนาวมากครับ เนี่ยผมเอาไข่ต้ม
ไข่ต้มไม่มีเลยลูกค้า
เหรอเอาทำไม
มีเป็นไข่ดาวแบบว่า ไม่ใส่น้ำมันนะได้
เหรอ ไข่ต้มก็แค่น้ำร้อนใส่ไข่ไปก็จบแล้ว
หนูไม่รู้ว่าหนูจะคิดยังไงอะค่ะแต่หนูลองโทรถามเขาก่อน
ได้ก็ได้เราลองถามเขาก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
จ้ะแป๊บนึงนะ
เราลองถามเขาก่อน
ข้าวต้มไม่มีในนี่
มีค่ะลูกค้ามีข้าวต้มหมูกุ้งปลา
โอเคเขียนลงไป โอเค ข้าวต้มหมูเขียนไป ต้องเขียนค่ะ
พอเอาไข่ต้มพอ
ลูกค้าจดรายการมาเลยก็ได้จ้ะ
โอเคไข่ต้ม
พี่เอาไข่กี่ฟอง
ไข่ต้มหกฟอง
หก เอาแบบสุกไหม
เอาสุกไปเลย
เอาสุกเลยนะคะจ้ะ
โอเคข้าวต้มแป๊บเดียวเอง
จ้ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวบอก
นี่น้องมาแต่เช้าเลยเนาะ
หนูมาหนูอะเข้า6
ออกกี่โมงอ่ะ
โมงถ้าร้านกาแฟนะแต่ว่า
ออก เออ ออก
ถ้าแม่ครัวจะเข้า7
อ๋อแล้วออกกี่โมงฮะ
ใช่ หนูออก4 โมงเย็นจ้ะ
อ๋อโอเค7 ชั่วโมง
ไข่ให้ลูกค้าหกฟอง หนูต้มไข่ให้ลูกค้าหกฟองแบบสุกเลยอะแต่พี่ตีลงไปเป็นไข่อะไรอะไข่เค็มเหรอ
ไข่ต้มนะก็ตีไข่ต้มมันแหละ
โอเคแล้วพี่ตีเป็นไข่ดาวไปแต่ต้มนะหกฟอง
ดูรายการก็ได้เลย
หกฟองไอ้หนู
ครับ
เอาห้องนางตัวอยู่ตั้งนี่
นั่นไง เขียนไม่มีก็ได้
ผู้ใดเอาข้าวต้มปลาตอนนี้สั่งไป
สั่งแล้ว สั่งให้สั่งมันเลยเขียนเลย
<laughs> โอ้ร้านเขาสวยมากครับผม บรรยากาศ โอเคครับ เดี๋ยวอาหารมาจะถ่ายอีกที เอาละครับนี่ครับ นี่ครับกับข้าวจะจบแล้วครับผม
เออถ่ายรูปกับน้าเซฟ
โอเคครับนี่ครับบรรยากาศ รถตู้เต็มวงครับผม
รถตู้เต็มวง
เต็มวงแล้วก็ศิลปินรับเชิญของคนนี้ครับ เนี่ยมา
ไทยเหรอ
รถไทยศิลปินรับเชิญเพราะว่า
แต่พี่ลำแพง ไม่มีคนเอาไปด้วย
เดี๋ยว
นี่คน
ถ่ายรูป ถ่ายรูปครับเต้งเอง
สวัสดีครับ เนี่ยแม่
มันต้องหันกล้องมาฝั่งนี้มันถึงจะสวยที่สุดมันมืด
ไม่จับกล้องนะ โอ้ยอะไร
ลงใครลง โอเคนะครับ
ใครจะจับกล้องให้ ไอ้นี่ไอ้นั่นทะแล้วไอ้ควันทะแล้ว
โอเคนะครับบรรยากาศครับผมเนี่ย โอเคครับ สวัสดีนะครับโชคดีทุกท่านครับเช้านี้ครับผมสวัสดีครับ